คลิปนี้จะมาอธิบายนะครับ ว่าน้ำเขียวมีอายุอยู่ได้กี่วันนะครับ หลังจากน้ำเขียวหมดเขียวแล้วควรทำยังไงนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะฮะ สำหรับการเพาะไรแดงด้วยน้ำเขียวนะครับ ที่ผ่านมาหลายวันมากนะฮะ นี่น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 10 วันนะครับ ขณะนี้ไรแดงที่เห็นก็ยังบูมอยู่นะครับ ในส่วนของน้ำเขียวก็ไม่ได้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันผมติดงานไม่สามารถทำคลิปให้ดูได้นะครับ คลิปนี้ก็เลยทำตอนกลางคืนนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้จะมาตอบคำถามนะฮะ สำหรับหลายๆ คนที่ถามมานะครับ ที่เพื่อนๆ ถามผมว่าการเพาะไรแดงด้วยน้ำเขียวปกติแล้ว น้ำเขียวจะอยู่ได้กี่วันนะครับ คำตอบที่ผมตอบไปแล้วนะครับ คือจะอยู่ได้ประมาณ 5-7 วันไม่เกินนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วน้ำเขียวก็จะเสื่อมสภาพไปนะครับ หรือว่าหมดเขียว ทีนี้เราอยากได้ไรแดงต่อทำยังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะฮะ เราก็ต้องใช้อาหารเสริมนะครับ ในส่วนของอาหารเสริม ผมได้ลงไว้ในช่องไว้แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูนะฮะ เคยลงไว้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องผมมา ก็จะรู้นะครับ อันนี้ผมจะให้ดูว่าไรแดงที่เพาะด้วยน้ำเขียวนานๆ ไป เห็นไหมครับว่าเริ่มเกิดหนอนแดงนะฮะ เริ่มเกิดหนอนแดง สาเหตุที่เริ่มเกิดหนอนแดง เพราะว่าน้ำเขียวมีอายุมากนะฮะ จนน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ ขอบเขียวๆ ที่เห็นนี่ก็คือตะกอนนะฮะ ไม่ใช่สีเขียวของน้ำเขียวนะฮะ ปัจจุบันน้ำเขียวที่เพื่อนๆ ได้เห็นอยู่ตอนเนี้ยเป็นสีแดงหมดแล้วนะครับ หรือพูดกันง่ายๆ ก็คือสาหร่ายคลอเรลล่าน่าจะไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ ถึงมีอยู่ก็น้อยนะฮะ คำถามที่ถามมาว่าถ้าน้ำเขียวหมดแล้วเราทำยังไง ก็คือเราต้องให้อาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมที่ผมเคยลงไว้ในช่องนะครับ ตอนนี้ผลที่ได้ไรก็ยังบูมอยู่นะครับ ไรก็ยังบูมอยู่ สังเกตเห็นว่ายังมีไรแดงตัวเล็กๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะมีไรแดงตัวเล็กเกิดขึ้นแปลว่าไรแดงยังบูมอยู่นะครับ ในส่วนของหนอนแดงนะฮะหนอนแดงจะเกิดเพราะว่าน้ำเขียวมีอายุมากกว่า7วันนะฮะ5-7 วันจะมีหนอนแดงนะครับ ซึ่งหนอนแดงเนี่ย เกิดจาก ปกติแล้วนะครับถ้าเราเฉพาะหนอนแดงเราก็เฉพาะด้วยลำข้าวนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำวิธีการทำหนอนแดงให้นะครับ การเพาะหนอนแดง หนอนแดงนี่ก็สามารถใช้เลี้ยงปลาได้นะครับเป็นปลาใหญ่นะครับเป็นปลาปลากัด ที่มีอายุมากกว่า1 เดือนขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะว่า ไรแดงยังคงขยายอยู่ได้นะครับ ทั้งที่ น้ำเขียวไม่ได้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เป็นสีใสออกแดงแล้วด้วยนะครับ วิธีการสังเกตก็คือ จะมีหนอนแดงเกิดขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะหนอนแดงจะเกิดขึ้น เต็มแล้วครับ เห็นไหมฮะหนอนแดงตามขอบนะฮะขอบกระมังนะฮะหนอนแดงจะเกิดเต็มแล้วครับ นะฮะ อันนี้ผมมาตอบคำถามนะฮะสำหรับหลายๆท่านที่ถามผมว่าน้ำเขียวอยู่ได้กี่วันนะครับ คลิปนี้เป็นคำตอบนะฮะ ก็สรุปใจฟาร์มนะครับคือน้ำเขียวจะอยู่ได้5 วันถึง7 วันนะครับหลังจากที่เราปล่อยไรแดงลงไป ถ้าเราไม่ทำน้ำเขียวใหม่นะฮะก็ให้ใช้วิธีอย่างที่ผมทำอยู่ก็ได้นะครับนั่นคือใส่อาหารเสริมนะครับเติมลงไปอันนี้ผมเติมวันละ1ช้อนโต๊ะนะครับ เติมช่วงเช้าๆวันละ1ช้อนโต๊ะ ก็ยังได้ผลอยู่นะครับไรแดงก็ยังขยายบูมดีอยู่นะครับเห็นไหมฮะ ผมให้ดูรอบๆนะครับตอนนี้คือไรแดงเขาจะมาเล่นไฟนะครับ จริงๆไรแดงจะลอยช่วงเช้านะฮะช่วงเช้ากับช่วง ก่อนจะมืดนะฮะไรแดงจะลอยขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ในช่วงนั้นผมไม่มีเวลานะครับ สะดวกตอนช่วงกลางคืนตอนนี้ก็เลยทำคลิปตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก1 ทุ่มได้นะฮะตอนนี้ ทุ่มกว่าๆนะครับเริ่มมืดแล้วที่บ้านผม ฮะ ไรแดงยังมีใช้อยู่นะครับสำหรับใครที่ สอบถามเข้ามานะครับคลิปนี้ทำคำตอบให้แล้วนะครับให้เห็นภาพกันเลยฮะ ก็ ลองไปใช้วิธีที่ผมทำก็ได้นะฮะ แต่วิธีนี้ก็คือเหมือนต่อเวลานะครับ ต่อเวลายืดอายุน้ำเขียวนะฮะหรือน้ำเลี้ยงไรแดงให้ได้ยาวนานขึ้นนะครับ แต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะฮะว่าการเพาะไรแดงดีที่สุดคือเพาะด้วยน้ำเขียวนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ แต่อันนี้คือเหมือนต่อเวลายืดนะครับ ยืดเวลาให้ได้ยาวขึ้น10กว่าวันนะฮะ10กว่าวันที่ผมเลี้ยงได้อยู่นะครับ เคยเลี้ยงน้ำเขียว1ชุดที่ทำ นานสุดผมเคยเลี้ยงได้2อาทิตย์นะฮะ ไรแดง มี ขึ้นทุกวันนะครับ แต่ข้อเสียคือเมื่อ มีการนานๆหลายๆวันเข้ามันจะมีลูกยุงหรือลูกน้ำมากขึ้นนะฮะมากเกินนะครับ ข้อเสียคือตรงนี้จะมีลูกน้ำและลูกยุงนะครับ แต่ในส่วนของหนอนแดงไม่ถือว่าข้อเสียนะครับหนอนแดงก็เป็นอาหารที่ ปลากัดชอบอยู่นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ มีให้ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นเพาะด้วยถังนะฮะ รวมๆแล้วก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้นะครับให้เหมาะสมกับตัวเราเองนะครับ สำหรับใครที่สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มนะฮะก็เข้าเพจ Facebook นะฮะบ้านปลากัดระยองนะครับ เข้าเพจ Facebook บ้านปลากัดระยองนะฮะเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะฮะเท่าที่ผมรู้นะครับที่ผมศึกษามา ก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ โอเคครับ เลี้ยงปลากัดไม่ยากนะครับ เลี้ยงง่ายนะฮะใครๆก็เลี้ยงได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ส่วนใครที่สงสัยหรืออยากรู้อะไรก็แจ้งมาทางเพจได้นะครับผมจะนำเสนอให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีนะครับ